เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณเมย์ครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่คุณเมย์เธอเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเธอเองเมื่อราวๆสองปีก่อน ในตอนที่เธอไปเช่าซื้อบ้านใหม่หลังหนึ่งอยู่ในหมู่บ้านเก่าแห่งหนึ่ง ย้อนกลับไปเมื่อราวๆสองปีที่แล้วนะครับ คุณเมย์เธอเพิ่งจะเริ่มทำธุรกิจขายของออนไลน์ใหม่ๆ ขายดีมากเลยนะ หลังจากที่เธอเปิดร้านมาได้ไม่นาน เธอเองก็มีลูกค้าประจำ แล้วก็มีลูกค้าหน้าใหม่เข้ามาซื้อของอย่างล้นหลามในทุกๆวัน มันก็เลยจำเป็นจะต้องทำให้คุณเมย์ย้ายออกจากหอพักที่เคยอยู่มานาน แล้วก็ขยับขยายตั้งใจจะมาเช่าบ้านหรือไม่ก็เช่าซื้อบ้านแทน เพื่อให้เธอได้มีพื้นที่ในการเก็บสินค้ามากขึ้น ซึ่งคุณเมย์เองเธอก็เริ่มจากการตระเวนหาดูบ้านในพื้นที่ละแวกหอพักนั่นแหละ เอาเป็นที่มันอยู่ไม่ไกลมากนัก เพราะว่าเวลาซื้อของส่งของมันก็จะง่ายหน่อย แต่หลังจากที่เธอตระเวนหาไปได้พักหนึ่ง ตัวเธอเองก็ไม่เจอบ้านที่ถูกใจสักที ในการที่ไปดูด้วยตัวเองเนี่ย ดูด้วยตาเนื้อเนี่ยมันก็ดีกว่าอยู่แล้วครับ แต่ในเมื่อมันหาไม่ได้ เธอจึงลองค้นหาใน Facebook แล้วก็เจอโครงการบ้านโครงการหนึ่ง มันเป็นโครงการบ้านจัดสรรที่ไม่ได้ดูเก่านะครับ แต่ก็ไม่ได้ใหม่ ที่สำคัญก็คืออยู่ในละแวกเดียวกันกับหอพักที่คุณเมย์อาศัยอยู่ แต่การที่จะเข้าไปในโครงการหมู่บ้านนั้นเนี่ยมันจำเป็นจะต้องเข้าไปในซอยที่ลึก แล้วก็เป็นส่วนตัวพอสมควร หลังจากที่เธอไถดูหน้าเพจไปเรื่อยๆ เธอก็รู้สึกชื่นชอบในลักษณะของบ้าน รวมถึงทำเลที่ตั้งด้วย นั่นแหละครับ เธอก็เลยไม่รอช้า คุณเมย์เธอรีบกดโทรศัพท์โทรหาเบอร์โครงการ แล้วก็ติดต่อขอเข้าไปดูบ้านทันที และวันที่ไปดูบ้านเนี่ยก็คือในวันรุ่งขึ้นเลย คือเธอเป็นคนตัดสินใจทำอะไรที่ค่อนข้างจะเร็วมากเลยครับ พอเช้าวันใหม่มาถึงเธอก็เดินทางตรงไปยังหมู่บ้านจัดสรรหมู่บ้านนั้น ด้วยความที่เห็นว่าที่ตั้งโครงการมันก็อยู่ในพื้นที่ของเธอนั่นแหละ เธอก็เลยไม่ได้คิดอะไรมาก ขับรถออกไปโดยที่ไม่ได้เปิดแมป เพราะว่าคิดว่ามันก็น่าจะเดินทางง่าย ในตำแหน่งที่ตั้งในโพสต์ที่เธอดูตอนแรกครับ มันก็จะระบุเพียงแค่ว่าอยู่ซอยนี้ ตำบลนี้ ใกล้กับร้านนี้ร้านนี้เท่านั้น เธอก็เลยไม่ได้เปิดแมป ขับรถตรงไปที่หมู่บ้านแห่งนั้นด้วยความชะล่าใจด้วยความที่เธอเองคิดว่าเธอเป็นคนพื้นที่นั่นแหละ แต่หลังจากนั้นพอเธอขับรถไปเรื่อยๆ ไปถึงซอยซอยนั้นที่ตั้งใจเอาไว้อะนะ มันหาหมู่บ้านไม่เจอคุณผู้ฟัง คุณเมย์เธอวนหาเท่าไหร่ก็หาซอยซอยนั้นไม่เจอ เข้าซอยนั้นออกซอยนี้ วนหาโครงการบ้านที่ตั้งอยู่นานจนเริ่มถอดใจ แต่มันก็บังเอิญ ในจังหวะที่เธอกำลังยกมือถือขึ้นมา แล้วก็กำลังจะเซิร์ชเปิด Google Map ดูคุณเมย์เธอดันเห็นผู้หญิงร่างสูงผมยาวใส่ชุดลำลองธรรมดาธรรมดาเหมือนคนทั่วไป เธอคนนั้นเนี่ยกำลังเดินลัดเข้าซอยด้านหน้าไป คุณเมย์เธอก็เลยคิดเข้าข้างตัวเองว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นผู้หญิงที่อาศัยอยู่ในโครงการละแวกนั้นหรือเปล่า เธอก็เลยตัดสินใจถามผู้หญิงคนนั้นไป พร้อมกับโชว์รูปป้ายโครงการในหน้า Facebook ให้เธอดู คุณเมย์เธอถามว่าโครงการหมู่บ้านนี้ไปทางไหนหรอคะ ซึ่งทันทีที่คุณเมย์หยุดเทียบรถข้างๆผู้หญิงคนนั้นแล้วก็เอ่ยถามออกไป จู่ๆผู้หญิงคนนั้นก็หยุดเดินในลักษณะที่ไม่ได้หันมามองตามเสียงของคุณเมย์ที่ร้องทักไปเหมือนคนปกติ แต่มันเป็นการเหมือนกับว่าเธอหยุดนิ่งเฉยๆ เหมือนกับนิ่งค้างเอาไว้ ซึ่งคุณเมย์เองเธอก็พยายามชะเง้อมองออกไปนอกรถนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นหน้าของผู้หญิงคนนั้นอย่างชัดเจน แต่ผู้หญิงคนนั้นเธอก็ยังคงยืนนิ่งอยู่เหมือนเดิม ไม่หันมามองทางคุณเมย์ และเพียงแค่ไม่กี่อึดใจ จู่ๆผู้หญิงคนที่ว่านี้เธอก็หันควับมาที่ใบหน้าของคุณเมย์ แต่ว่าสายตาของเธอเนี่ยหลบสายตาไม่ได้สบตากับคุณเมย์ คล้ายกับว่าผู้หญิงคนนั้นเธอมองผ่านเลยไป สายตาของเธอดูเลื่อนลอยแปลกๆ พลางปากสีดำคล้ำของเธอก็ขมุบขมิบพูดบางอย่าง คือการพูดของเธอเนี่ยมันเป็นคำพูดที่มันไม่ค่อยได้ใจความเท่าไหร่ ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง หลังจากนั้นครับ เธอก็ยกมือเหยียดตรงขึ้นไปด้านหน้า เหมือนกับเป็นการชี้นิ้วบอกทางนั่นแหละ คุณเมย์เองที่เห็นแบบนั้นก็มองตามมือผู้หญิงคนนั้นไป แล้วก็เห็นว่าเธอชี้เข้าไปในซอยซอยหนึ่งที่มันเป็นซอยแคบๆ ซอยที่คุณเมย์วนขับรถผ่านมาประมาณ สิบห้า นาทีก่อนหน้านี้เนี่ยแหละ เพราะว่าเธอคิดว่ามันน่าจะไม่ใช่ทางเข้าหมู่บ้าน ก่อนที่คุณเมย์จะคิดว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นคนสติไม่ดีหรือเปล่า คือพูดด้วยแต่ไม่มองหน้าครับ แล้วก็ไม่มองตา ขมุบขมิบปากเหมือนจะพูดแต่ก็ไม่พูด อย่างเดียวที่เธอทำเลยก็คือยกมือขึ้นแล้วก็ชี้บอกทาง เพราะแบบนี้เนี่ยแหละครับ ตัวเธอก็เลยตัดสินใจปิดกระจกหน้าต่างรถ แล้วก็หันหน้ากลับมาที่รถเพื่อที่จะไปต่อ แต่ยังไม่ทันที่กระจกมันจะขึ้นสุดเลย อยู่ดีๆ ผู้หญิงคนนั้นที่ยืนค้างอยู่ก็เอื้อมมือเข้ามาเกาะกระจก พร้อมกับพูดขึ้นมาด้วยเสียงแหบๆ วอนหาที่ตายซะแล้ว พอเธอพูดจบ เธอก็หันหน้ามองมาตรงคุณเมย์ แล้วก็ฉีกยิ้มกว้างออก ซึ่งคุณเมย์เองที่เห็นพฤติกรรมของผู้หญิงคนนั้นเธอก็ตกใจ มีหนำซ้ำยังพูดจาแปลกๆ ดูไม่เป็นมงคลอีก เธอเลยไม่รอช้าครับ ขับรถออกมาจากจุดจุดนั้น แล้วก็ตรงไปยังซอยด้านหน้าที่ผู้หญิงคนนั้นชี้บอกทาง โดยที่ไม่รู้เลยด้วยว่าไอ้ซอยที่ผู้หญิงคนนี้บอกทางเนี่ย มันใช่ซอยที่จะไปโครงการหมู่บ้านที่คุณเมย์จะไปดูบ้านหรือเปล่า และจนท้ายที่สุด หลังจากที่เธอขับรถเข้าซอยซอยนั้นไปได้เพียงห้านาที ถนนเนี่ยมันก็แคบลงเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆแคบลงจนกลายเป็นซอยเล็กๆที่รถยนต์สามารถผ่านได้เพียงทีละคันเท่านั้น ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานพอขับพ้นซอยที่ว่าออกมาคุณเมย์เธอก็เจอโครงการหมู่บ้านที่เธอตั้งใจมาดูบ้านแล้วจริงๆแต่การทะลุมาจากซอยนั้นเนี่ยมันเป็นซอยด้านข้างโครงการนะครับไม่ใช่ซอยด้านหน้า คุณเมย์เธอขับเลี้ยวขวาหลังจากออกมาจากซอยซอยนั้น แล้วก็พบเข้ากับโครงการหมู่บ้านที่เธอตั้งใจจะมาดูบ้านจริงๆ เธอขับตรงเข้าไปโดยไม่ลังเลก่อนที่จะขับผ่านด้านหน้าป้ายโครงการแล้วอยู่ดีๆเธอก็รู้สึกแปลกๆขึ้นมาเหมือนกับพอขับผ่านป้ายปุ๊บเธอก็เห็นอะไรแวบๆที่หางตา ตัวเธอเองจึงเหลือบมองไปดูที่กระจกมองข้างแล้วก็ได้เห็นว่าสิ่งที่มองเห็นผ่านหางตาเมื่อกี้นี้เนี่ย มันคือผู้หญิงแปลกๆคนเดียวกันกับที่เจอในซอยซอยเล็กซอยนั้นคนที่บอกทางคุณเมย์มายังโครงการหมู่บ้านนี้แล้วก็เป็นคนเดียวกันกับที่พูดคำไม่มงคลคำนั้นออกมา ซึ่งไอการเจอกันครั้งที่สองเนี่ยคุณเมย์เห็นเธอในลักษณะที่เธอยืนก้มหน้าอยู่หน้าป้ายโครงการ การก้มหน้าของเธอมันคือก้มโน้มตัวลงไปโน้มตัวจนผมทั้งหมดบนหัวลงมาปลกอยู่ที่ใบหน้า แต่ที่น่าแปลกไปกว่านั้นก็คือ ในขณะที่ผู้หญิงคนนั้นกำลังยืนก้มหน้าอยู่เธอก็ใช้มือทั้งสองข้างของเธอยกชูขึ้นมาเหนือหัวคล้ายกับลักษณะถูกยกแขนขึ้นแล้วก็ห้อยไปในอากาศ ทำท่าค้างอยู่แบบนั้น ซึ่งไอ้ภาพที่คุณเมย์เธอเห็นเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงเช้าช่วงกลางวันแสกๆแต่มันก็ทำให้คุณเมย์รู้สึกขนลุกอย่างบอกไม่ถูก ตอนนั้นเธอก็ไม่รอช้าแล้วครับรีบขับรถตรงเข้าไปในโครงการก่อนที่จะได้เห็นว่าไอ้โครงการแห่งนี้เนี่ยมันมีบ้านหน้าตาหลายแบบมากๆตั้งเรียงรายกันอยู่เกือบหกสิบหลังได้ นับจากซอยนะครับแล้วก็เป็นโครงการหมู่บ้านที่ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรแต่มันก็เป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างจะมีอายุแล้วนะครับ ซึ่งพอรู้แบบนั้นคุณเมย์เธอก็ยิ่งดีใจใหญ่มันเป็นโครงการหมู่บ้านที่ยังดูไม่โทรมและก็ราคาดีแถมเพื่อนบ้านก็ไม่ได้ชุกชุมอะไรมากนัก เธอขับวนรอบโครงการอยู่ สองสาม รอบเข้าออกตามซอยต่างๆจนเกือบครบทุกซอย ซึ่งพอดูไปดูมาเนี่ยไอ้เรื่องที่คุณเมย์เห็นว่าผิดสังเกตแล้วก็น่าตกใจมันก็เกิดขึ้นในหัว เพราะว่าเท่าที่เธอดูคุณเมย์เธอเห็นว่าบ้านในโครงการแห่งนี้น่าจะราวๆเกือบครึ่งได้มั้งมันเป็นบ้านที่ว่างแล้วก็ไม่มีใครเข้าอยู่ อีกทั้งคนที่เข้ามาอยู่อาศัยแล้วก็ดูแปลกๆดูพิลึกมากเลย บ้านแต่ละหลังเนี่ยมันจะมีผ้ายันหน้าบ้านบ้างหรือไม่ก็มีคนจีนบ้างคนจีนก็จะตากผ้าตากอะไรก็ไม่รู้เต็มหน้าบ้านไปหมดเลยบ้านบางหลังเนี่ยก็คล้ายกับว่าเอามาทำเป็นโรงงานเล็กๆมีอุปกรณ์อะไรก็ไม่รู้มีเครื่องจักรอยู่หน้าบ้าน ซึ่งพอเห็นแบบนั้นคุณเมย์เธอก็เริ่มชั่งใจแล้วครับว่าเธอจะอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ได้จริงๆหรือเปล่า ยิ่งไปกว่านั้นก็คือไอ้ก่อนที่เข้ามาที่หมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยดันเจอผู้หญิงแปลกๆแล้วก็มาพูดจาแปลกๆไม่เป็นมงคลใส่เธออีก บอกตามตรงนะครับตอนที่ได้วนดูหมู่บ้านเนี่ยคุณเมย์เธอก็คิดว่าน่าจะไม่เอาแล้วล่ะ หมู่บ้านแห่งนี้ถึงจะเป็นบ้านที่ใหม่อยู่แล้วก็ราคาดีแต่ถ้ามีเพื่อนบ้านเป็นโรงงานแล้วก็มีเพื่อนบ้านเป็นคนแปลกๆแบบนี้ตัวเธอเองก็น่าจะอยู่ไม่ได้ แต่จนท้ายที่สุดพอเธอวนรถดูรอบหมู่บ้านจนเรียบร้อยแล้วด้วยความที่ก่อนหน้านี้เธอก็โทรมานัดทางนิติเขาแล้วอะเนาะว่าจะมาดูบ้านเธอก็เลยว่าไหนๆมาแล้วก็เดี๋ยวไปคุยกับเขาหน่อยแล้วกัน ไอตอนที่จอดรถแล้วก็เข้าไปคุยกับนิติเนี่ยแหละ คุณเมย์เธอก็เปลี่ยนความคิดอีกจากที่ไม่อยากจะอยู่กลายเป็นดันอยากจะอยู่ขึ้นมาทันที คือหลังจากที่คุณเมย์ได้คุยกับทางนิตินะครับ เขาก็จะมีแบบมีเซลล์ขายมีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเธอบอกผมว่าเซลล์เนี่ยพูดจาดีมากขายเก่งมากๆจากตอนแรกที่คุณเมย์เธอตัดสินใจว่าเธอคงจะไม่ได้ซื้อบ้านที่โครงการหมู่บ้านแห่งนี้แล้ว แต่ว่าเซลล์เขาก็พยายามบอกว่าจุดที่คุณเมย์อยู่เนี่ยมันเป็นโซนใหม่เป็นเฟสใหม่อะไรอย่างนี้ครับ แล้วเฟสใหม่เนี่ยมันก็จะห้ามคนนู้นห้ามคนนี้ห้ามมาทำธุรกิจธุรกรรมอะไรตรงนี้คุณเมย์เธอก็เลยน่าสนใจดี เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้เธอชอบแปลนบ้านแล้วก็ทำเลของโครงการเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว โดยในขณะที่คุณเมย์กับทางนิติเดินชมโครงการหมู่บ้านอยู่ มันมีบ้านหลังนึงครับเป็นบ้านหลังตรงข้ามที่คุณเมย์เธอดูแล้วก็ตั้งใจจะซื้อบ้านหลังนี้แหละเพราะว่ามันอยู่มุมสวยใกล้กับสวนด้วย ซึ่งในตอนที่เดินดูบ้านอยู่คุณเมย์เธอก็รู้สึกว่ามันเหมือนมีสายตาจ้องมองออกมาจากบ้านฝั่งตรงข้ามก่อนที่เธอจะหันหน้าไปมองบ้านหลังนั้นแล้วก็เห็นว่าที่หน้าบ้านหลังนั้นเนี่ยมันมีศาลขนาดใหญ่ตั้งตระหง่าอยู่กลางบ้านเลย แล้วก็ที่หน้าประตูบ้านมียันท้าวเวสสุวรรณด้วย ก่อนที่สายตาของเธอจะเหลือบไปเห็นที่บ้านชั้นสองของบ้านหลังนั้น แล้วก็เห็นสายตาคู่หนึ่งมองออกมาจากบ้านหลังนั้น ตอนที่เห็นเนี่ยคือคุณเมย์เธอเห็นลางๆนะครับว่าเป็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่ง เห็นใบหน้าไม่ชัดเจนแต่รู้สึกได้ว่าเธอกำลังจ้องมองมาทางคุณเมย์จากบ้านหลังนั้นบ้านของเธอนั่นแหละ และไม่ทันที่คุณเมย์จะได้ละสายตาจากบ้านตรงข้ามตัวเธอก็ได้ยินเป็นเสียงของบางอย่างตกลงมาที่พื้นหญ้าหน้าบ้านที่พื้นหญ้าของบ้านหลังที่คุณเมย์จะซื้อ เธอรีบหันไปดูที่หน้าบ้านแล้วก็ชะเง้อมองผ่านหน้ารั้วบ้านไปพยายามหาต้นตอของเสียง คือเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันจะเป็นเสียงดังคล้ายกับเสียงก้อนหินหรือไม่ก็เป็นเสียงของแข็งอะไรบางอย่างตกลงมากระทบกับพื้น แต่ไม่ว่าคุณเมย์เธอจะมองยังไงที่สนามหญ้าหน้าบ้านมันก็ไม่มีอะไรเลยไม่มีที่มาของเสียงด้วยเธอก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นเสียงที่ดังมาจากบ้านหลังอื่นหรือเปล่า โดยที่ไม่นานหลังจากนั้นเซลล์ที่พาเดินดูบ้านเนี่ยเขาก็พยายามดึงดูดความสนใจของคุณเมย์นะแนะนำโน่นแนะนำนี่แล้วก็บอกว่าถ้าคุณเมย์ซื้อบ้านหลังนี้นะเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมีพร้อมให้ทุกอย่างสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างมีให้หมดเลยคุณเมย์แทบจะย้ายกระเป๋าเข้ามาอย่างเดียวเลยก็ได้ ซึ่งคุณเมย์เองที่ได้ยินคำขายอย่างนั้นนะฮะเขาก็เอนตามไปเนาะเอออยากจะอยู่จริงๆบ้านก็สวยทำเลก็ดี แต่จนท้ายที่สุดมันก็มีอยู่อย่างหนึ่งที่ทำให้คุณเมย์รู้สึกประหลาดใจ คือไอ้ด้านหลังบ้านที่มันเป็นโซนห้องครัวที่ติดกับผนังบ้านอีกหลังนึงเนี่ยไอ้ตรงจุดนั้นมันเหมือนกับว่ามันมีขี้เถ้ามีอะไรสักอย่างหนึ่งตกอยู่ที่ครัวเต็มไปหมดเลย ในตอนที่เห็นคุณเมย์เธอก็แปลกใจนะครับเพราะว่าเซลล์คนขายเขาบอกว่าบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านใหม่นี่ถ้ามันเป็นบ้านใหม่แล้วในบ้านมันจะมีขี้ธูปได้ยังไงคือมันเหมือนเป็นก้านธูปกับขี้ธูปอะครับตกอยู่เต็มครัวไปหมดเลย แล้วก็หาสาเหตุไม่ได้ด้วยว่าใครมาไหว้เจ้าในบ้านพอถามเซลล์เซลล์เขาบอกว่าก็น่าจะเป็นช่างที่เขามาตกแต่งละมั้งเขาน่าจะทำอะไรสักอย่างแล้วเขาก็ลืมเก็บเอาไปถ้าคุณเมย์ไม่สบายใจเนี่ยเดี๋ยวก่อนคุณเมย์เข้ามาอยู่เซลล์เขาจะให้แม่บ้านมาทำความสะอาดบ้านคุณเมย์ให้อีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะส่งมอบให้คุณเมย์เป็นทางการ และจนท้ายที่สุดหลังจากที่ได้ดูบ้านหลังนี้นะคุณเมย์เธอซื้อจริงๆคุณผู้ฟัง ซื้อบ้านหลังนี้โดยการที่จ่ายมัดจำล่วงหน้านะครับแล้วก็ด้วยความที่บ้านมันราคาไม่ได้สูงมากใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นทาวน์โฮมไหมที่ผนังติดอยู่กับบ้านหลังอื่นๆด้านหลังก็ติดกับบ้านหลังอื่นแต่ด้านหน้ามันจะมีสวนหย่อมเล็กๆราคาณวันนั้นที่คุณเมย์ซื้อนะครับเธอบอกว่ามันเป็นช่วงโปรโมชั่นด้วยเปิดเฟสใหม่แล้วในเฟสทั้งซอยเนี่ยก็แทบจะไม่มีบ้านหลังอื่นเลย คุณเมย์เธอก็เลยควักเงินสดจ่ายมัดจำไป โดยที่ไม่ทันคิดแล้วก็ไม่ได้เอะใจอะไรเลยครับ คือเธอเร่งรีบด้วยสถานการณ์การงานของเธอบังคับด้วยนะ เพราะว่าของสต็อกของเธอที่สั่งมาจากจีนเนี่ยมันก็จะใกล้มาถึงแล้วเธอจำเป็นจะต้องหาบ้านใหม่แล้วก็หาพื้นที่สำหรับเก็บของ แล้วของที่ขายก็ต้องแพ็คอยู่ทุกวัน ถ้าเกิดว่าเอาของล็อตใหม่มาลงที่หอพักเธอก็ทำไม่ได้แล้วครับเพราะว่ายกขึ้นลิฟต์ชั้นเจ็ดไม่ได้ ซึ่งเพราะแบบนี้เนี่ยแหละคุณเมย์เธอก็เลยด่วนตัดสินใจมากๆโดยหลังจากมัดจำใช่ไหมพอเคลียร์เอกสารทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วพอ สามสี่ วันหลังจากนั้นผ่านเสาร์อาทิตย์ไปคุณเมย์ก็เตรียมของย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนั้นเลย ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับคุณผู้ฟังว่าไอ้เรื่องขั้นตอนการซื้อเนี่ยจริงๆมันมีดีเทลเยอะพอสมควรนะแต่ผมขอข้ามไปเลยแล้วกันเอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันว่าหลังจากที่คุณเมย์ไปดูบ้านหลังนี้สัปดาห์ต่อมาเธอก็จ่ายเงินก้อนใหญ่แล้วก็ขนของย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนั้นทันที ไอ้วันที่ย้ายของเข้ามาเนี่ยตัวเธอเองก็จัดข้าวของให้เข้าที่อยู่จนมืดค่ำ ในตอนที่คุณเมย์กำลังเดินออกไปปิดประตูหน้าบ้านเพื่อเตรียมที่จะขึ้นชั้นสองไปเข้านอน จู่ๆเธอก็เหลือบไปเห็นว่าไอ้บ้านหลังตรงข้าม บ้านหลังนั้นมันยังคงมีเงาของใครบางคนแอบมองคุณเมย์ออกมาจากในบ้านหลังนั้น ไอ้ตอนที่เห็นคุณเมย์เธอก็ไม่ได้สนใจนะครับเธอคิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนบ้านแหละและเพื่อนบ้านเองก็น่าจะสงสัยหรือไม่ก็อยากรู้อะไรสักอย่าง ด้วยความที่คุณเมย์ก็เป็นผู้อยู่ใหม่เนาะก็แน่นอนละน่าจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตากันอะไรแบบนั้น แต่ทันทีที่คุณเมย์เดินออกไปที่หน้าบ้านแล้วก็กำลังจะปิดประตู ตัวเธอก็ได้เห็นว่าใบหน้าของผู้หญิงที่อยู่บ้านตรงข้ามเนี่ย มันคือผู้หญิงคนเดียวกันกับคนที่มายืนชี้นิ้วอยู่ข้างโครงการในวันแรกที่คุณเมย์ได้เจอ ผู้หญิงคนนั้นเธอจ้องมองมาทางคุณเมย์พร้อมกับชี้นิ้วตรงเข้ามายังในบ้านของคุณเมย์ด้วยท่าทางแปลกๆ ลักษณะของเธอในคืนวันนั้นเนี่ยมันหลอนมาก เหมือนกับว่าเธออยู่ในบ้านหลังตรงข้าม ทั้งๆที่ในบ้านก็ไม่ได้ถูกเปิดไฟเลยสักดวง เธอยืนอยู่ท่ามกลางความมืด สิ่งเดียวที่คุณเมย์เห็นก็คือใบหน้าอันขาวซีดแล้วก็รอยยิ้มของเธอที่ถูกแสงจันทร์กระทบใส่ ไอ้ตรงจุดนั้นนั่นแหละครับ มันทำให้คุณเมย์เห็นว่าเธอกำลังยิ้มอยู่ พอเห็นแบบนั้นตัวเธอก็ไม่รอช้า รีบปิดประตูแล้วก็เดินกลับเข้าบ้านมาทันที ซึ่งไอ้จังหวะที่เดินหันหลังกลับเข้าบ้านมาเนี่ย คุณเมย์เธอก็เห็นว่ามันเป็นหลังของคนไวๆ หลังของผู้หญิงคนหนึ่งเดินขึ้นชั้นสองบ้านคุณเมย์ไป ก่อนที่ไม่นานนัก มันจะมีเสียงดังขึ้นมาจากชั้นสองของตัวบ้าน มันเป็นเสียงของการที่เดินลงส้นเท้าแล้วก็เดินลากเท้าไปมา เหมือนกับคนค่อยๆเดินเวลาคนเจ็บขาแล้วก็ลากเท้าไปเรื่อยๆ เสียงมันเปลี่ยนตำแหน่งจากกลางชั้นสองแล้วก็มุ่งตรงมายังห้องนอน เหมือนกับตั้งใจเดินลงส้นเท้าให้คุณเมย์รู้สึกตัว ซึ่งพอเป็นแบบนั้นครับ ด้วยความที่บ้านก็เป็นบ้านเธอใช่ไหม แล้วก็เพิ่งซื้อบ้านมาใหม่ด้วย เพิ่งจะจ่ายเงินก้อนใหญ่ไป แถมเพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่วันแรกอีก คุณเมย์เองเธอก็เลยไม่มีทางเลือก เธอจำใจต้องเดินขึ้นไปบนบ้านชั้นสอง แล้วก็มองหาผู้หญิงคนนั้นไปด้วย และทันทีที่เท้าของคุณเมย์แตะถึงบ้านชั้นสอง จู่ๆเธอก็เห็นเป็นผู้หญิงคนเดิมวิ่งออกมาจากห้องนอนของเธอ แล้วก็วิ่งพุ่งตรงมายังจุดที่คุณเมย์ยืนอยู่ พร้อมกับตะโกนกรี๊ดเสียงดัง ไอตอนที่คุณเมย์เห็นภาพนั้นตัวเธอเองก็ตกใจจนหงายหลังตกบันไดไป หัวไปกระแทกกับพื้น แล้วก็เป็นการสลบครั้งแรกในชีวิตเลยก็ว่าได้ เธอไม่รู้เหมือนกันนะว่าเธอตกลงมาและเจ็บปวดอะไรบ้าง รู้เพียงแค่ว่ากว่าเธอจะรู้สึกตัวอีกทีนึงเนี่ย เธอก็มาสะดุ้งตื่นตอนที่ได้ยินเสียงคนกระซิบข้างหู มันเป็นเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งที่พูดเหมือนกับว่าจะเป็นภาษาจีนหรือไม่ก็เป็นภาษาอะไรสักอย่าง คือมันไม่ใช่ภาษาที่ฟังดูรู้เรื่องอะครับ คล้ายกับเป็นภาษาจีนมากๆ แต่คุณเมย์เองเธอก็ฟังไม่ออก ไอ้เสียงนั้นเนี่ยมันพูดเหมือนคนมากระซิบแล้วก็ดังขึ้นรัวๆ จนกระทั่งคุณเมย์รู้สึกตัวแล้วก็ลืมตาขึ้น ไอ้ตอนที่ลืมตาขึ้นมาเนี่ย สิ่งแรกที่เห็นเลยก็คือ ในบ้านของเธอมันมืดสนิท ไฟกลางบ้านไม่ได้ถูกเปิดเอาไว้เลยสักดวง ก่อนที่จะเห็นใบหน้าของคนหลายคน เห็นเป็นดวงตาของคนหลายคนกระพริบไปมา จากดวงตาแล้วก็คู่ดวงตาที่อยู่ตรงหน้าเธอเนี่ย มันเหมือนลักษณะของคนที่มายืนรายล้อมร่างคุณเมย์ที่กำลังนอนสลบอยู่ นับไปนับมานี่เกือบสิบคนได้ โดยที่หลังจากคุณเมย์รู้สึกตัวและเห็นคนพวกนั้น คนเหล่านั้นก็เริ่มพูดภาษาแปลกๆ ก่อนที่มันจะดังขึ้นเรื่อยๆ ดังขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ตามมาด้วยเสียงกรีดร้อง จนกระทั่งคุณเมย์เองที่เพิ่งลืมตาตื่นขึ้นมาจากการสลบเธอทนไม่ไหว เธอพยายามรวบรวมสติแล้วก็วิ่งออกมาจากบ้านหลังนั้น ก่อนที่จะรีบสตาร์ทรถออกจากโครงการไป ไปที่หอพักเก่าของตัวเองเนี่ยแหละครับ แต่ก็ขึ้นห้องไม่ได้แล้วเพราะว่าคืนห้องไปแล้ว เธอไปนั่งอยู่ที่ส่วนกลางของหอพัก โดยที่ตอนนั้นเธอก็ไม่รู้นะครับว่าจะเอายังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้นดี ก่อนที่เธอจะตัดสินใจโทรหาความหวังเดียวของเธอนั่นก็คือคุณแม่ แล้วก็เล่าเรื่องทุกอย่างที่เจอเกี่ยวกับบ้านใหม่ให้แม่ฟัง ไอ้จังหวะที่เธอตัดสินใจจะโทรหาแม่นะ กำลังกดเบอร์เลยคุณผู้ฟัง แม่เขาดันโทรสวนเข้ามาพอดีอีก คุณเมย์เธอก็เลยกดรับ ก่อนที่แม่เขาจะถามขึ้นมาคำถามแรก ว่าเมย์อยู่ไหนลูก เมื่อกี้แม่นอนฝันไม่ดีเลย และหลังจากนั้นแม่ก็เล่าให้คุณเมย์ฟังยาวเหยียด แม่เขาเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่แม่รู้ว่าคุณเมย์กำลังย้ายของเข้าบ้านหลังนั้น ในตอนที่นอนแม่ก็นอนฝันว่าแม่อยู่ในบ้านที่มีลักษณะแบบเดียวกับบ้านคุณเมย์เลย โดยบริเวณบ้านในฝันของแม่ รอบบ้านมันนั้นเป็นพื้นที่โล่งกว้าง ไม่มีบ้านหลังอื่นอยู่ใกล้กันเลย และแม่ก็ดันรู้สึกว่าในบ้านเนี่ยนอกจากเมย์แล้วมันยังมีคนอีกเป็นสิบกำลังอยู่ในนั้น มีคนเดินไปเดินมาในขณะที่คุณแม่กำลังนอนอยู่ในบ้านใหม่ของคุณเมย์ โดยที่หลังจากนั้นพอแม่ลุกขึ้นมา แม่เขาดันเห็นว่ามีผู้หญิงร่างสูงใหญ่คนหนึ่งเดินตรงเข้ามาหาแม่ ผู้หญิงคนนั้นเธอพูดภาษาแปลกๆคล้ายกับภาษาจีน ก่อนที่เธอจะเริ่มชี้มือชี้ไม้คล้ายกับกำลังจะไล่แม่ออกจากบ้าน ซึ่งหลังจากนั้นแม่ก็ได้ยินเสียงคุณเมย์ร้องขึ้นมา เป็นเสียงร้องที่คุณเมย์เหมือนกำลังตะโกนร้องให้แม่ช่วยจากในฝัน แต่แม่เองก็พยายามวิ่งดูรอบบ้านก็หาคุณเมย์ไม่เจอ จนกระทั่งแม่สะดุ้งตื่น พอนึกขึ้นได้ครับ แม่ก็โทรหาคุณเมย์กลางดึกเลย และคุณเมย์เองก็เล่าเรื่องราวในฝันให้คุณแม่ฟังเหมือนกัน น่าแปลกนะครับ เพราะว่าในฝันของคุณแม่ ลักษณะของผู้หญิงคนนั้นเหมือนกับผู้หญิงคนที่คุณเมย์เจอเลยไม่มีผิด แถมในฝันผู้หญิงคนนั้นดันพูดภาษาจีนเหมือนที่คุณเมย์ได้ยินอีก คุณเมย์เธอก็เลยเล่าเรื่องของเธอให้แม่ฟังบ้าง ว่าผู้หญิงที่แม่เจอในฝันน่ะ ตอนแรกหนูคิดว่าเธอเป็นคน แล้วก็เจอตั้งแต่ตอนแรกก่อนที่คุณเมย์จะซื้อบ้านแล้ว คุณเมย์เธอไม่รู้เลยว่าผู้หญิงคนนั้นเธอจะไม่มีชีวิตอยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนที่มาสิงอยู่ในบ้านหลังนี้ ซึ่งทันทีที่แม่ได้ฟังแบบนั้นครับ แม่ก็ดูตกใจกับเหตุการณ์ที่คุณเมย์เพิ่งจะเจอมาเป็นอย่างมาก ก่อนที่แม่เขาจะบอกว่ารีบย้ายออกมาจากบ้านหลังนั้นเดี๋ยวนี้เลย ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ต้องออกมาให้ได้ภายในคืนนั้น แต่คุณเมย์เธอก็บอกนะครับว่าตอนนี้เธอออกมาแล้ว หนีออกมาแล้วเพราะว่านอนคืนแรกก็นอนไม่ได้เลย ซึ่งจนท้ายที่สุดไอ้บ้านหลังนี้เนี่ยบทสรุปมันค่อนข้างที่จะแย่นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าในเช้าวันรุ่งขึ้นคุณเมย์ก็ไปหานิติที่นิติใช่ไหม ซึ่งนิติเนี่ยเขาก็บอกว่าไอ้เซลล์คนก่อนหน้าที่ขายบ้านหลังนี้ให้คุณเมย์น่ะเขาลาออกไปแล้วไอ้วันที่คุณเมย์มาดูบ้านคือวันทำงานวันสุดท้ายของเธอ และณปัจจุบันที่โครงการก็ไม่มีเซลล์แล้วด้วย ซึ่งนิติคนที่คุณเมย์ไปคุยด้วยเนี่ยพูดตรงๆนะคุณผู้ฟัง พูดไทยไม่ค่อยชัดเหมือนกับเป็นคนจีนแล้วก็รู้ภาษาไทยแหละแต่ก็พูดสำเนียงจีนพูดแปลกๆ คุณเมย์ในตอนนั้นเธอก็เลยรู้ตัวครับว่าเธอน่าจะเสียท่าเข้ากับโครงการหมู่บ้านนี้ให้แล้ว เธอจึงรีบเก็บของออกจากบ้านหลังนั้นแล้วก็ย้ายมาอยู่บ้านแม่ก่อน ก่อนที่เธอจะไปโวยวายกับนิติแล้วก็ขอนิติยกเลิกสัญญา แต่นิติเขาก็ไม่ยอมนะครับนิติเขาบอกว่าเฮียเจ้าของโครงการเขาไม่ยอม เฮียเขาบอกว่าซื้อแล้วก็ไม่รับคืนก่อนที่นิติที่เป็นคนจีนแล้วก็พูดไทยไม่ชัดเนี่ยเขาจะพูดขึ้นมาคำหนึ่ง คุณเมย์จำได้แม่นเลยว่าเขาบอกกับคุณเมย์ ว่าน้องเคยได้ยินคำว่าบ้านเลือกคนหรือเปล่า นั่นแหละบ้านหลังเนี้ยมันเลือกน้องแล้วน้องจะต้องอยู่นะ ถ้าไม่อยู่พี่ก็คืนเงินให้ไม่ได้ ซึ่งหลังจากนั้นครับเรื่องราวของคุณเมย์เนี่ยต้องบอกว่าน่าสงสารจริงๆนะควักเงินไปเป็นล้านจ่ายค่าบ้านแต่สุดท้ายก็อยู่ไม่ได้เธอต้องไปอยู่บ้านแม่นานเลยครับแล้วก็พยายามประกาศขาย แต่โชคดีหน่อยณปัจจุบันนะคุณผู้ฟังบ้านหลังนี้ถูกขายออกแล้วนะครับแล้วคนที่มาอยู่ก็เป็นคนจีนแล้วเขาก็เปิดบ้านหลังนั้นเนี่ยทำเป็นโรงงานฉีดพลาสติกงงไหมคือมันเป็นทาวน์เฮาส์ที่มันเป็นทาวน์เฮาส์ที่ไม่ได้ใหญ่มากใช่ไหมครับชั้นล่างเนี่ยเขาทำโล่งเลยแล้วก็ทำเป็นโรงงานพลาสติกไม่รู้เหมือนกันว่าทำได้ยังไงนะเพราะว่าในหมู่บ้านมันก็เป็นหมู่บ้านคนน่ะ แต่ก็ยังว่าแหละครับนิติเป็นคนจีนแบบนี้ถ้าให้ผมเดานะคุณผู้ฟังคือโครงการหมู่บ้านนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นโครงการของคนจีนเนี่ยแหละมีเจ้าของเป็นคนจีนแล้วก็มี partner เป็นคนไทย น่าจะรวมหุ้นกันหรือไม่ก็ลงทุนร่วมกันแล้วก็เปิดโครงการหมู่บ้านขายคนจีนให้มาทำธุรกิจในไทยอะไรแบบนั้นครับ คุณเมย์เธอบอกว่าตอนเธอเข้ามาเนี่ยเธอก็ว่ามันแปลกๆอยู่แล้วเธอมาเสียรู้ตอนหลังแต่ก็ยังโชคดีที่ขายบ้านหลังนี้ได้ แล้วก็ไม่ต้องถามหานะครับว่าโครงการหมู่บ้านมันเป็นโครงการหมู่บ้านที่คุณเคยได้ยินชื่อหรือเปล่า บอกตามตรงนะคือเป็นโครงการที่ค่อนข้างจะโนเนมเลย พอเป็นโครงการโนเนมใช่ไหมครับเราก็ไม่รู้เลยว่าเจ้าของโครงการหรือว่าประวัติการบริหารโครงการเป็นยังไง คุณเมย์เธอมารู้ว่าภายหลังตอนที่เสียรู้จ่ายเงินไปแล้วว่าชื่อบริษัทที่เป็นเจ้าของโครงการเนี่ยมันก็เป็นชื่อเหมือนแบบภาษาไทยที่แปลมาจากจีนอีกทีนึงนั่นแหละ และจากเรื่องราวนี้ครับคุณเมย์เธอบอกว่าหลังจากนั้นเธอก็เป็นคนที่รอบคอบขึ้นเธอบอกผมถ้าเกิดวันนั้นเธอไม่จำเป็นจะต้องรีบหาบ้านเพื่อเก็บสต็อกของของเธอนะ เธอก็คงจะไม่ตัดสินใจด่วนแบบนี้เพราะว่าการตัดสินใจด่วนแล้วก็หลงกับคำของคนขายเนี่ยมันทำให้เธอคิดไม่รอบคอบครับ โชคยังดีหน่อยที่ขายบ้านหลังนี้ได้แต่ก็ขายได้หลังจากนั้นสองปีกว่าเลยนะครับแล้วก็ขายแบบขายไม่ได้กำไรด้วยอ่ะขายได้ทุนคืนแต่ก็ยังดีครับที่ยังได้ทุนคืน เรื่องราวนี้ของคุณเมย์ครับคุณผู้ฟัง ผมเดาแบบนี้นะ วิญญาณที่อยู่ในบ้านเนี่ย มันอาจจะเป็นวิญญาณคนจีนที่เสียชีวิตแถวนั้นหรือเปล่า อย่าลืมนะครับคุณผู้ฟังแรงงานเนี่ยนอกจากที่เป็นแรงงานประเทศเพื่อนบ้านแล้ว บางทีธุรกิจที่เขามา all in ในประเทศไทย หรือว่ามาลงทุนแบบเต็มที่ในประเทศไทยเนี่ย เขาพาคนของเขามาด้วยนะ ฟังไม่ผิดครับคุณผู้ฟัง คือบางโครงการที่มันแบบจีนล้วนจะเป็นจีนขาวขุ่นหรือว่าจีนเทาเนี่ยเขาเอาคนจีนมาทำงานด้วยนะครับ อาจจะจ่ายแป๊ะเจี๊ยะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ท้ายที่สุดแล้วคือแรงงานมันถูกมากๆ ถ้าเกิดว่าเหมามานะครับ อันนี้ประสบการณ์ตรงของผมนะ ผมเคยทำงานที่ทำงานควบคู่กับคนจีน คือคนจีนเวลาเขาทำอะไรเนี่ย ลงทุนในไทยหรือว่าเอาอะไรมาจากจีนเอามาทุกอย่างเลย คนที่เอามาทำงานยังเป็นคนจีนเลยคุณผู้ฟัง ผมยังงงเลยตอนที่ผมเจอครั้งแรกเนี่ย ในโครงการนี้ก็อาจจะเป็นเช่นเดียวกันก็ได้นะครับเอาคนจีนมาทำงานด้วย แล้วเขาน่าจะเกิดปัญหาหรือว่าเสียชีวิตอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า เขาก็เลยเสียชีวิตอยู่ในโครงการหลายคน ดวงวิญญาณที่คุณเมย์เจอก็เป็นวิญญาณที่พูดจีน จากที่คุยอะนะ คุณเมย์เธอบอกน่าจะภาษาจีนนั่นแหละ เพราะว่ามันฟังไม่รู้เรื่อง แล้วก็เป็นสำเนียงจีนโฉงเฉงอะไรก็ไม่รู้ประมาณนั้นครับ เลยเดาออกว่าน่าจะเป็นภาษาจีน ซึ่งเหตุผลที่วิญญาณเขามาปรากฏตัวแบบนั้นเนี่ย บางทีผมคิดว่าเขาอาจจะไม่ได้ห่วงพื้นที่หรอกครับเขาอาจจะพยายามขอความช่วยเหลือหรือเปล่า แล้วก็บอกคุณเมย์เป็นในว่าพวกเขาอยู่ที่นี่ แต่ก็อย่างว่าแหละ ใครเจอแบบนี้ก็ต้องกลัวครับ ถ้าจะมาขอความช่วยเหลือนี่น่าจะพูดดีๆนะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนหรอกครับที่เขาพูดได้หรือว่าสื่อสารได้ เป็นคนจีนบางทีตายไปแล้วอาจจะยังยึดติดกับสิ่งเดิมๆที่ตัวเองเป็นอยู่ เคยเป็นคนจีนก็พูดภาษาจีนขอความช่วยเหลือแบบภาษาจีน แต่ดันมาขอกับคนไทย แล้วจะฟังกันรู้เรื่องไหมเนี่ย แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณเมย์ ตัวคุณเองคิดว่าดวงวิญญาณในบ้านจัดสรรโครงการนั้น พวกเขากำลังขอความช่วยเหลือจากคุณเมย์จริงๆหรือเปล่า คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ หนึ่งร้อยแปด เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ